อ่า เฮ้อ ฮ่า อ๋อ
จอดจอด นายทำอะไรด้านบ้างนั่นน่ะ
อ่ะ ช่วยด้วยอาจารย์นอแรด
เป็นอะไรเหรอจอดจอด
จอจอติด
ติดอีกแล้วเหรอจอดจอด
ใช่
รอบนี้ติดอะไรล่ะ
เราไม่ติดเกาะเนี่ยจอจอติดเกาะอยู่จริงๆเนี่ย
ติดอะไรจอดจอดไม่เห็นติดเลยเลยเลยเนี่ยนี่เราก็อยู่บ้านโออาของเราเหมือนเดิมนะ
ติดจริงๆไม่เชื่อดูดิ เนี่ยเกาะอยู่เนี่ย
จอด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 อยู่ไหม จอดจอดอาจารย์นรัตซื้อกล้วยมาฝาก
ฮะมีกล้วยด้วยเหรอโอ้โห โอ้จันนอแรดช่างรู้ใจจอจอจริงๆเลยขอบคุณมากขอบคุณ
ไม่เป็นไรหรอกจอดจอด
โอ้อย่างนี้จอจอต้องตอบแทนอ่ะพอดีจอจอจะไปตลาดนะอาจารย์นอแรดชอบกินอะไรเหรอเผื่อจอจอซื้อมาฝาก
อาจารย์นรัต ชอบกิน ข้าวมันไก่